สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหน่อยเช่นเคยนะคะในรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการดูแลรักษาโบราณสถานและก็โบราณวัตถุกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ การดูแลรักษาโบราณสถานและโบราณวัตถุนะคะ ชาติไทยนะคะเป็นชาติที่เก่าแก่นะคะมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานนะคะจึงมีผลงานทางด้านศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยมากมายเลยนะคะ มี ลักษณะเป็น ของตนเองแล้วก็เป็น มรดกที่ล้ำค่านะคะของชาติไทยอย่างเช่นโบราณสถานและก็โบราณวัตถุค่ะ เรามาดูโบราณสถานนะคะคืออะไร เป็นสถานที่นะคะหรือว่าสิ่งก่อสร้างที่เก่าแก่ทางประวัติศาสตร์นะคะ ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะโบราณสถานนะคะเป็นแหล่งที่ให้ความรู้นะคะในเรื่อง ศิลปะนะคะเรื่องประวัติศาสตร์โบราณคดีต่างๆนะคะแหล่งการท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะทางประวัติศาสตร์นะคะอย่างเช่นวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีปราสาทต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยอีกมากมายนะคะ อย่างเช่นปราสาทเขาพนมรุ้งนะคะที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ปราสาทเขาพระวิหารนะคะที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะคะปราสาทพิมายนะคะที่อยู่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ต่อมานะคะมาดูคุณค่าและก็ความสำคัญของโบราณสถานนะคะหนึ่งเลยนะคะด้านเอกลักษณ์นะคะเป็นคุณค่าของโบราณสถานที่แสดงถึงการรับรู้เข้าใจนะคะที่มาของสถานที่ตั้งชนชาติ ความเชื่อศาสนาและก็ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนะคะรวมไปถึงวัฒนธรรมของแต่ละชุมชนอย่างเช่นปราสาทหินพิมายนะคะเป็นเอกลักษณ์ของชาวนครราชสีมานะคะเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดนครราชสีมา นะคะต่อมาด้านที่2คือด้านวิชาการนะคะ เป็นคุณค่าที่สะท้อนเรื่องราวในอดีตนะคะเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์โบราณคดีสถาปัตยกรรมศิลปกรรมนะคะเป็นเครื่องหมายที่แสดงความ เก่าแก่ของชุมชนนะคะของชาตินะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยนะคะ ต่อมานะคะด้านที่3คือด้านเศรษฐศาสตร์ ก็คือก่อให้เกิดรายได้นะคะในชุมชนของประเทศชาตินะคะทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม และด้านที่4นะคะด้านใช้สอยก็คือสามารถนำมาใช้งานได้ในปัจจุบันอย่างเช่น หมู่พระวิมานนะคะเป็นหมู่พระที่นั่งนะคะภายใน พระราชวังบวรสถานมงคลนะคะหรือวังหน้านะคะปัจจุบันใช้เป็นอาคารนะคะจัดเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะคะ ด้านที่ 6 ด้านสังคมนะคะเป็นคุณค่าที่เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะเป็นความภูมิใจของคนในชุมชนนะคะเป็นศูนย์รวมของจิตใจนะคะ และด้านที่ 6 นะคะ ด้านการเมืองนะคะ เป็นคุณค่าที่เกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญนะคะทางประวัติศาสตร์นะคะกำหนดขอบเขตหรือ การรักษาอธิปไตยของเรานั่นเอง เรามาดูการดูแลรักษานะคะเราจะดูแลรักษาโบราณสถานได้ยังไงหนึ่งเลยนะคะช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะคะในโบราณสถานแล้วก็รอบๆนะคะ2ไม่ทำลายโบราณสถาน3เมื่อพบเห็นคนทำลายจะต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบนะคะ4เมื่อมีโอกาสไปเที่ยวชมโบราณสถานนะคะไม่ควรที่จะไปแกะลอกไปขโมยนะคะส่วนใดส่วนหนึ่งของโบราณสถานมาเป็นของตนเองนะคะ5นะคะเมื่อมีโบราณสถานชำรุดนะคะควรแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบค่ะ ต่อมาโบราณวัตถุนะคะเมื่อกี้โบราณสถานเนาะต่อไปโบราณวัตถุ เป็นวัตถุหรือสิ่งของโบราณที่เก่าแก่นะคะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็ได้นะคะ มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ศิลปะและก็โบราณคดี สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ เช่นศิลาจารึกพระพุทธรูปนะคะเครื่องหมายธรรมจักร พระโพธิสัตว์ นะคะ หรือเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะคะจะสังเกตว่าโบราณสถานเคลื่อนย้ายไม่ได้นะคะแต่ถ้าเป็นโบราณวัตถุจะสามารถเคลื่อนย้ายได้ นะคะอันนี้ก็เป็นภาพโบราณวัตถุนะคะ อันนี้ก็เป็น เศียรของพระพุทธรูปนะคะในสมัยโบราณนะคะส่วนมากจะเป็นเศียรของกษัตริย์นะคะอย่างเช่นกษัตริย์ของขอมนะคะชัยวรมันที่1-7นะคะอันนี้เป็นภาพการแกะสลักต่างๆนะคะ มาดูการดูแลรักษานะคะการดูแลรักษาโบราณวัตถุก็คือ1เลยไม่ทำลายโบราณวัตถุนะคะเมื่อพบเห็นคนทำลายต้องรีบแจ้งนะคะอย่างเช่นมีการตัดเศียรพระพุทธรูปไปนะคะ3เมื่อมีโอกาสไปเที่ยวชมนะคะก็เหมือนเดิมไม่ควรแกะลอกหรือว่าขโมยส่วนใดส่วนหนึ่งไปเป็นของตนเองนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าคุณครูหน่อยหวังว่านักเรียนจะทำใบงานถูกต้องครบถ้วนทุกข้อนะคะ